อุ้ยอุ้ย อุ้ยขาวขาว
ไปหาพ่อเลย ปุ่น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 
อุ้ย นี่พี่น้องอุ้ยไข่ไข่อุ้ยเห็นบ่บ่เคลียร์ออก
ปุ่นใคร อุ้ยจังหวันเกีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่นี่
อุ้ยไปพุ่นไป
มาพี่ พี่ปุ่นไปปุ่นเลย
เอามันหมานครับพี่น้อง
เด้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 เดี๋ยวเคลียร์ก่อน
นี่เราสุวิทย์พอเฮ็ดละโงกครับ พุ่นดอกนึงครับอยู่ข้างใน อู้พี่น้อง นั่นเห็นบ่ดึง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 โอ้ยพุ่นครับ
ดึงดึง นำหาแต่เสียม นำหาเสียมพอเฮ็ดอีกแล้วค่ะพี่น้อง
เห็ดขานกยูงพอหมูนึงครับบัดนี้เป็นหมูเลย
นำหาเสียมสองเถื่อเถื่อเหลียพอหมูเฮ็ดละโงกบัดนี้มาพอเฮ็ด
แม่น นี่
ขาหนงยุ่งเปรี้ยงลายเลยจ้า
อู้ย พุ่นครับ
อุ้ย พี่
พุ่น
ปุ่นปุ่นปุ่น
พุ่นครับพี่น้องแดงๆพุ่น้แม่นหมดเด้อครับพุ่น
อุ ย สามสี่ห้าหก <laughs> นี่
นี สามครับพี่น้อง
อุ้ยเหลื่อมแท้
อู้เดี๋ยวแชะอู้ย
อืมสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า สวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อค่ะ วันนี้กับพวกพ่อกับสาวกรรณิกากับบ่าวสุวิทย์คือเก่าค่ะ กับกรรณิกาชาแนลเนาะพาพี่น้องเขาโคกเขาป่าคือเก่าค่ะมื้อนี้ล่อป่าแถวรอบานเนาะ
ครับ
ป่าบ้านหนองบัวค่ะ ถ้าเบิ่งตามไปลุ้นไปชมกันค่ะว่าสิมานเฮ็ดหยังแหน่เนาะมื้อนี้ก็ต้องมาแต่เช้าเนาะค่ะพาวรีบกลับไป
เนียน
แห่เทียนค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันที่ยี่สิบเด้อค่ะ โอ้สวัสดีดอกแรกแห่งมัน
เดี๋ยวเรามาหาเห็ดก่อนครับจึงคอยไปเอาบุญน้ำกันครับ
เฮ็ดโกค่ะ จ้ะ
ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง เข้าพรรษาครับ
หลายดอกเลย เอาดอกอีกเลย
นี่ เป็นเห็ดรวมครับพี่น้อง
จนหอสิเปื่อยมันเนาะ
เมียน
ฝนตกใส่
ได้บ่ดอกนะ
โอ้ เอาแต่ดอกงามๆเดี๋ยวมันจะเปื่อย ดอกตุ้มกันค่ะ
เห็ดขมเขากับบ้าไปก่อนเนาะ
จ้าเพราะว่า
<laughs> อยู่ใกล้บ้านครับพี่น้องเธอสิกลับมาหอด
มื้อนี้สิบ้าน ก็เลือกไป
บ้าน โอ้ย นี่บ่ สิมีเห็ดหยังแหน่ครับมื้อนี้ ปีดอกนึงพี่พี่พี่
ฮะ
เห็นหมด
บ่เห็นก็สิเหยียบ
อ๋อ
บางทีก็มีโอ้หลายดอกอยู่ ช่วงนี้ก็เฮ็ดกอเพิ่นเริ่มออกเนาะ
อืม อืม
เริ่มตีกล้อง
แจ้งเลย ตี ตีกล้องหยังบูตีกล้องเพียน <laughs>
เอ๊ะตีกล้องเห็นของตัว ของสอง
เขาเอ่นว่ากล้องเพียนเนาะ
มาทางพี่ ดอกแง่พี่ โอ้ยดอก
นี่ครับอุ้ยดอก
งามค่ะ กอแดง แดงจริงคือ เดี๋ยวมาเห็นแต่ขาแต่ไก่
ไข่ขาวครับ
งามค่ะ
ไข่ครับไข่
เฮ็ดละโงกว่ามันสิเริ่มออกอยู่จ้ะ
อืม เมียน โงกยังหน่อย สีโงกขาววะ
ออกขาว
ขาว
นี่อีกเคยหนึ่ง อยู่ข้างๆกันเนาะ
มีสองไข่ เมียน
ออกขาว
ไข่เขียวครับ
เอ๊ะ
นี่ดอกบงนี้ เห็นบ่
อ้าดอก
นี่ อย่างงามเลย
หือ มันขาว
ขาวครับ ขาวเขียวอยู่ในกันเลย
งามค่ะ เออสมบูรณ์แบบ
ถ้าพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศครับ
แม่นจ้ะ
แต่ก็อยากไปอยู่เฮ็ดขมครับเวลาน้อยจัดจอครับ
แม่นจ้ะ
ปลูกดอกเดียวครับ กระต้อนครับ จะเห็นดอกใด
บ่ได้เห็นดอกนี้ ดอกนั้นมันใหญ่ขาใหญ่กว่านี้
เหลือง บ่
ไข่ขาว
ไข่ขาว พอแล้วเด้อพี่น้อง ไข่
โอ้ตัวหมกงาม สองตัว
สองต้น
อยู่ในกอเดียวเลยเนาะ
นี่
แต่ก็ออกลี่หลีเลย พวกหน่อยส่วนมากสิ อันนี้เอาเลย
เก็บเลย โอ้
ให้ขาวเป็นหมูค่ะพี่น้อง
เนียน
อืม
งามครับโอ้ย หมูซีครับ <laughs> นี่ครับ กลางคืนก็สิบับปับบับปับแง่พี่น้องมันแจกนั่นละ
แจ้งแล้วล่ะ ค่ะ แต่ยังมืดอยู่ปิดไฟก็เลี้ยวบ่เห็นเลย
เนียน ไปอีกดอกนึงครับ อีกตุ้มนึงครับมันมีสองว่าจะตุ้มเดียว
สองอยู่สิ
นี่ดิ หลีไปใหม่อยู่
นี่นะ
เอาขันหิน เอา ตัวไม่หัก
โอ้ บังเนาะ ดอก เห็ดไข่มันนี่เนาะเห็ดไข่ขาวเลย
โอ้ บ่ได้มาหาสองมือสามมือเลย
โอ้ยสุดยอด
มันมันครับ อุ้ยตรงอะก็งามครับพี่น้อง ตัวจุ่มก็งาม
จะดอก จะดอกตรงๆ
แมน
จะดอกงาม
อันดอกนึง แมนบ่
เยอะหน่อย ฟ้าสูง
ตึงๆเลยครับดอกนี้ ไข่เขียว สมกับว่ามาเก็บเห็ดรวมครับพี่น้องมัน
เขียวขาวผสม
แมนแดง
อืม มันเดียว นี่ค่ะ
เห็ดหยังบ่มีขา
ดอก
<laughs>
อืม
งามครับ พี่น้องมาพอของไง เห็ดผึ้งขานกยูงครับ โอ้ย สาวกนิกาลงเสียม โอ้ย อู้ ไงครับ มึง
ตัวไม่ได้ขาว
โอ้เห็ดกอหลังซ้ำครับ เราสิวิเตือนจังสีเด้อพี่น้อง โอ้จะได้แจงมาเนาะ ไอพี่ครับ อืม เห็ดลังเหล่คือเห็ดลังเหล่ นี่ดอกดึงครับ สาวกนิกาเป็นนำหาเสียมมาทันพออยู่ <laughs> ไปคนเดียวเก็บคนเดียวไปก่อนครับช่วงนี้ โอ้ยเน่า ฝนลิ้นมาอีกแล้วครับพี่น้องโอ้ย ตกได้ตกดีเนาะฝนนี่ เบิ่งพี่น้องบ่าวสวิตพอหยัง โอ้ยน้อยๆก็มีแห้งเด้อพี่น้องรุ่นครับพี่น้องรุ่น ฮ่า ตาสาวกันนิก้าก่อนนี่ครับ นี่บ่าวสุวิทย์พอเฮ็ดละโงกครับ ฝุ่นดอกนึงครับอยู่ข้างใน อู้พี่น้อง นั่นเห็นบ่ มันๆครับ ตรงนี้ซีครับ มึงสาวกันนิก้าก็พอ เลยมาเอาข้างในก่อนครับ บ่าวสุวิทย์พอข้างนอกฮะ ไผล่ะ พอพอเป็นหมูเลยนะ หลายป่ะ เฮ้ย
โอ้ยนี่
อุ้ยอุ้ย อุ้ยขาวขาว
ออกไปหาโป้นเลยคุณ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 
อุ้ย
นี่นี่คุณ
นี่พี่น้องอุ้ยไข่ไข่
คุณใคร พี่พี่
อุ้ยเห็นบ่บ่เคลียร์ออก
โอ้ยยังวันเกีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่นี่พี่มาพี่
อุ้ยไปพุ่นไป
นี่คุณไปคุณเลย
เอามันมันครับพี่น้อง
เด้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 เดี๋ยวเคลียร์ก่อน เอาออกพี่น้อง
นี่ครับ เนียน
โอ้ย งามเหี้ย
ตรงนั้นจะเฝ้าเด้อคน
แม่นเอาหนีก่อนแต่สิเขามาหาใหม่เนาะเพราะว่าบ่ทันได้หาอยู่ทางนี้
เนียน ไป แม่ไข่ใหญ่ครับพี่น้อง
ไข่ทอไข่หาน
แม่
โอ้ยเขาบ่มี
ไป อุ้ย มึงครับพี่น้องไข่มามามา อุ้ย สะออนสะออนมึงอะ
ว่าละตัว ว่าละตัวว่าละตัว
ไข่เนี่ย อุ
อุ้ย
้ย
บ่คาดคิด
อุ้ย
ว่าสิมาหมาน
มึงครับขึ้นโพ้นเลย
นี่เด้ไข่ลูกเพิ่น บ่เอาดอกเนาะไข่ลูก
บ่ลูกบ่
โอ้ย
หมู่บ้านไฟมาได้บ่เนาะพี่น้องไข่ละโงกสาวกนิกามามื้อนี้หมานครับพี่น้องหมานไข่ละโงก
โอ้สั่นหมด สั่นหมดสั่นหมด
นี่ครับ
เสียงเลยหุ่นเบิดไปเบิ่ง
นี่ อุ้ย
แน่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 เอาคือมือตรงนึงคือแจงอยู่
นั่น นี่ อุ้ย พระเป็นสวนเฮ็ดออกบ่ อืม เดี๋ยวนะ
อืม งามแฮง
โอ้ โอ้ จัง โอ้ผู้ใดสั่งไหวเนาะ ไปกินพอดีเลยครับเฮ็ดรวมนี่เนาะ
อืม อืม
เดี๋ยวเปิดทาง
อืมบ่คิดว่าสิออกเป็นหมู่
กำลังออกเลยครับเห็ดนี่
แม่นจ้ะ อืม หมู่นี้จักดอกถ้าเว้าในเด้อ
นี่ เกือบเกือบ
เออดีบ่เหยียบ
เอาเปิดออกให้เนี่ย
เดี๋ยวๆหาหม้อง
อ๋อกำลังเสียบเลย โอเค
อืม
เอาหับมึงอุ้ย โอ้ยงามครับ
แปดดอกนี่
เฮ้ย
แปดไข่แปดดอก รวมกับไข่อุ้ย
อืมเอาเอาขอลูกก่อน
นี่
อย่าสั่นอย่าสั่น เออเดี๋ยวมันสิข้อหักก็ขึ้นมานั่นละ อืม
พี่พี่น้องหมานเสยเลย
ไป
เออ
ไอ้พ่อเฮ็ดละโงกเหลือง
ยังครบดัง เหลือกอุ้ย ครบจะน้ำตา
นี่พี่น้อง ลบมาแล้วมาเอาแล้ว
อืม
ว่าแต่ที่เรียกว่าแต่อีหยังครับเหลืองๆเลยย่างเขามาซองมึง
พี่ดอกนึง้
เอ ย
เป็นละงูออกเสย
เมียน ปะบ่ได้หูมือเด้อพี่น้อง
โบ
มาซุ่มสี่ซุ่มหาไป <laughs> นะครับ มันได้ออกแล้วก็ต้องมีครับ
แม่นต้องมีหมู่
เนียน
ได้สวดขึ้นป่านนี้
<laughs>
มา
สีแดงแป๊ดครับพี่น้อง
ลิปสติก
นี่นี่ไม่ใหม่เอาออกเนี่ยมานั่นละ
อ๋อค่ะ ให้มันเหลืองค่ะพี่เนาะ
เอ๊ะคือบ่ปิดไฟ
ลืม
โอ้ เหลื่อมปัดผาอาทิตย์เลยบาน
ไข่ค่ะ
โอ้
ไข่ค่ะ
พออีกแล้วครับ ละโงกละโงก
อุ้ยแบบงามค่ะพี่น้อง
เน้นเน้นครับมื้อนี้ เฮ็ดเนี่ย
บ่คิดว่าสิมาพ้อเป็นหมู่เป็นอันนี้จังซี่เนาะมันคือบ่ซูมจับ
เนียน
กล่องเป็นจะได้ล่ะพี่น้องบัดนี้ อุ้ย
ไผมีก็บริจาคเนี่ย
อุ้ย เฮ็ดจะได้เนาะสิมีเงินซื้อนำเขา
<laughs> เนาะ เฮ้ย ตามผืนตามศาสตร์ไปพี่น้องบัดนี้
งาม
กล้องก็บางเทื่อก็อำนวยบางเทื่อก็บ่อำนวย พอเฮ็ดงามๆเนี่ยนี่เพิ่น
ห่วงแฮง
อืม
อ้าพี่น้องงาม
ไหลมาใกล้ครับ
อืม
วิไก่กัดเนี่ยกับบัว
อุ้ยสุดยอดเลยแต่งาม
แต่แต่หมดหลายคือสิหวานเนาะดอกนี่
เป็นยังวะหมดขั้น
หมดขั้นจำได้นี่พอออกกันเด้อสิไป
อืม
ถือหมู เออจุ่มงามจุ่มใหญ่ครับ เฮ็ดละโงก
โอ้ย
ข้างบนบ่ออกมาออกข้างล่างเฮ้ยป้าซื้อเลขเลย ป้าซื้อเลข ข้างบนบ่ออกมาออกข้างล่าง เออ จากขนาดเลยพี่น้อง อ่ะ เก็บเองครับดอกนี้ ว่ามันอยู่ในร่อง เอิดมึง อีพอ งามครับ ดึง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 โอ้ยพุ่นครับ
นำหาแต่เสียม นำหาเสียมพอเฮ็ดอีกแล้วค่ะพี่น้อง
เห็ดขานกยูงพอหมูนึงครับบัดนี้เป็นหมูเลย
นำหาเสียมสองเถื่อเถื่อเหล็กพอหมูเฮ็ดละโงกบัดนี้มาพอเฮ็ด
แม่น นี่
ขานกยูงเปรี้ยงลายเลยจ้า
โอ้ย พุ่นครับ
อุ้ยพี่
พุ่น
ปุ่นปุ่นปุ่น
พุ่นครับพี่น้องแดงๆพุ่นแม่นหมดเด้อครับ
อุ้ย สามสี่ห้าหก
ฮะ
คัก เอามากล่องมา
เก็บเลย
อีบ คือสิหมานคักหมานเนี่ยเถอะมื้อนี้
เนาะ ครับ
เป็นหมูเลย
หมู่หนึ่งแล้วนี่
ผมแม่นแต่หกแล้วนี่
อี
อีบ งามแฮง
ถ้าไปเมืองเมียโปเพิ่นเด้อครับ นี่ พอ
นั่นเด้อ
พอจังสีไข่เนี่ย นะ
เดี๋ยวสิเหยียบ ไปคู่บัดนี้ เดี๋ยวยังภาพนิ่ง อ๋อ มา แม่โปไง
ครับโอ้ย งอดีบ่พี่น้องว้า
โอ้
เนี่ย
โอ้
ของเสียบครับ
โอ้ยหมานเป็นหมู่
เนียนผึ่งผึ่งหมันเป็นหมูครับ
อืม
ตะกี้ก็ออกเทื่อละดอกสองดอก
งามคัก อือ
มื้อนี้ออกหลายครับ เฮ็ดเฮากะถาเฮาคือเก่าบ่ได้มาสองสามมื้อก็ เนาะ
อืม
<laughs> ยังคักอยู่
ยอดเลย
ไปพอไว้อีกบ่ เหมือนยัง
ต้อง
เป็นต้องนะ
อืม
ต้องก็เอาครับ
มองสิไปหาเสียมอยู่
เสียมหายอีกล่ะ
มา
สามรอบครับ
มาหาเสียมปัดมาเห็นเห็ดสองเถื่อสามเถื่อ
สามนี่เทื่อสาม
มา
ลงกับลงโพด
สิเศร้าถือเด้สิเอาไปไหวละ
โอ้
โมเมน งาเทศปวกเวลาถือมีดก็ลงเสียมเวลาถือเสียมก็ลงมีด
นี่แหละ เพิ่นหลงไว้เพิ่นก็ ให้มาเอาเห็ดคือเก่า
ลงมาหา ปอแต่เห็ด
แม่น กลับมาย่ำใดพอย่ำนั่นนำหาเสียม เพิ่นก็สิว่า กลับมาเอาเสียมก่อน โอ้ยเพิ่นให้ซักไว้แล้วก็ให้ลบมาเอามาเอาเห็ดนำครับ ไปครับไปต่อ มาพออีกสองไข่เห็นบ่
ที่ได้ไข่หนึ่ง
เออก็สองไข่นั่นแหละ นี่นี่เอาไข่นี่ก่อน เปิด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 งาออก
นี่แหละเวลาเขาเก็บเห็ดเขาก็สิเสียบไว้ พอเขาเสียบไว้เขาก็ลงสามผุน
อุ้ยสามผุนดิ
เดี๋ยวให้เหลือเพี้ยนอีกแล้ว
พุ่นพุ่น
นั่นละเขาเหลือเพี้ยนน่ะ
ข้างใน
ไข่เห็ดหยังงกหยังบุญ
ไป หกเหลือง มา
อืม
สองพุ่นนะ
เออตัวนี้ไข่หน่อยสิเอาอยู่บ่
ไข่หน่อยบ่บ่เอา หน่อยหลายก็บ่ต้องเอาครับพี่น้อง ไป
สีขาวสีเหลืองสีเหลือง
เหลือง เหลือง
ขาว
เอานะ
อืมมีแต่ขาว ก็นี่ผันหน่อยเนาะ ออกเหลืองหน่อย ดอกกับพวกข่อยใหญ่น้ำมูดอก เนาะ
แม่นทำให้เขาเปียก
แต่มองใหญ่ก็ใหญ่ใหญ่ ขาออกเลย
อู้ดอก
กูแดง
กำลังเสียกเลย
ว้าวว้าวว้าว
<laughs> นี่ครับ
เนาะ บ่มีหมูคือหมูแหลกเนาะ
นี่ เมียนหมูเหล็กหมูใหญ่
ไข่ขาว จังบ่มีหมูเนาะ <laughs> โอ้ดอกยางอ่ะ
เด้มงเพิ่นสองเพิ่นเด้
ออกไหมบ่ เห็ดปวกจ้า
ปวกตาบครับโอ้
ดอกขาว สารพัดเห็ดอีหลี
ไปพี่เห็ดไข่ สองสอง
ยังได้ก็ยังทายังได้เก็บอยู่
เนียน ยางเขาแต่มองเคยออกครับพี่น้อง มองบ่เคยออกบ่ยาง
งาม เห็ดไข่เป็นหมูอีกแล้ว
แมนไข่เขียวครับ
มื้อนี้พอหมูหลายหมู <laughs> หลายอย่าง
แมน
ข้าน้องยุ่งก็เป็นหมูละโงกก็เป็นหมูเห็ดไข่ก็ยังมาเป็นหมูอีกค่ะ
ยังว่ามาเก็บเห็ดรวม
เหี้ย
ต้องได้ทุกเห็ด
ออกงามสิงามแสดงว่าเพิ่นออกมากลับมาออกแล้วเนาะ
แม่น
มองหันเพิ่นบ่ค่อยบ่ค่อยเห็นเพิ่นมารอบนะ
กลับมาออกอีกรอบ สองได้ทั้งใน นั่นดิจุ่มสามพุ่นนะ
อุ้ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ก่อนสินะอืม
อ้าวสาม เคลียร์เคลียร์
ต้องค่อยๆเคลียร์นะคะเพราะว่า เดี๋ยวเพิ่นสิ น
นี่สามครับพี่น้อง
ี่ อุ้ยเหลื่อมแท้
โอ้เดี๋ยวแชะโอ้ย
อืม เก็บเลย
เก็บตัว เห็นเห่าเนาะ เห็นจะได้ก็ได้ตัว
นี่ ว้าว สวยๆจ้ะ
ยืนเผาเห็ดอยู่พี่น้องยืนท่าก็ยากกันยุง <laughs> เดี๋ยวลงมาพอเห็ด
เพิ่งหมูใหญ่เนาะ
เนียน
ได้หกดอกละ
อุ้ยสองพุ่นตัว
เพิ่นเน่าเหมือน
นั่นน่ะป้าวว่าแต่ดอกเดียว
ตัวเน่าก็มีปาด
ป๊าด
ว้าวหกเจ็ดดอกอืม
ขาสีมานโอ้ย
หกเจ็ดดอก ไม่งามค่ะพี่น้อง โอ
นะ
้
โอ้
ว้าว นี่ สองดอก
โอ้ เหลื่อมเหลื่อมบ้างให้ในข้างบนพี่บนพี่
ที่สี่นะ สี่นะ
อุ้ยคือเหลื่อม
มันจะไหน
เอาโอเคได้แล้ว มึงอู้
เพื่อกล่องสีมาได้พี่น้อง
แมน พุ่นดอกนึง เป็นไข่ขาวบน
เป็นหมู
อุ้ยไข่ขาวเฮ้ย นี่ดิ สมีก็เอาครับพี่น้อง
มันแข็งอยู่เนาะ
เมียน ยังโอเคอยู่
โอ้ย ไข่ขาว
ดอกนึงครับ อุ้ยขา อุ้ยดึงบ่ขึ้น นี่ ใหญ่ๆเลยครับ
ปาดเป็นหมู
อืม โมเมนต์ว่าเฮ็ดไข่เด้ เฮ็ดหลังเลยครับ
อุ้ยงามมันเอาไข่ก้อนจะเบาแล้วแหละ
<laughs>
โอ้ย งามค่ะพี่น้อง
โอ้ ก่อนเขาพรรษาผู้ใดสิมานปากเนาะ
ก็เขามือหนีวะ
กันนั่นว่า
ปุ่นอุ้ยปุ่น
คุณกันยังว่าหลายมาพี่ เฮ็ดหลังเลย โอ้ยดอกงามแห้งครับพี่น้อง มา
ปาด
งามแห้ง
นี่หน้าเล่จ้า อันนี้ ตุบูติปีอยู่ยะโอ้ ฮะปุ่น
อู้เนี่ยนี่ล่นตีนะ
อืมหลุดออกจากมือ
<laughs> แต่มันมีสองดอก
บอกบอก
ตุ่มหนึ่ง ตุ่มหนึ่งครับ
เฮ็ดหน้าเลย
อาดมาพอดงเฮ็ดข้าวแป้งครับบัดนี้ดอกใหญ่ครับโอ
ก็เปลี่ยนหลวงไงเลย้
ย โอ้ยใหญ่
กำลังเหยียบเลย
นี่เก็บ ดอกใหญ่เนาะ
อืม
เขาเอิ้นเฮ็ด
แกงรวมแสบค่ะ
ข้าวแป้ง ดงบ่
กับแกงหลวง
แม่น
เก่าหยังล่ะ
เก้าขาขั้น
โอ้ โอ้บ่ได้
อันนี้บนนี้ครับ
ต้นมะแข็ง
ปูนตูมมัน ในต้นไม้เห็นบ่ เห็นบ่
จะเห็นให้ต้นใหม่แต่พอเห็นหน่อยเนี่ย
เหลือแต่ขา
ค่ะพี่น้องตอนนี้เขาก็ออกปลามาแล้วเด้อค่ะเบิ่งเห็ดของเฮาหมานค่ะค่ะ เห็ดไข่จุ่มกับพอเป็นหมูเนาะเห็ดละโงกพอเป็นหมูบ่ขาดคิดว่าสิมาพอเห็ดละโงกเป็นหมูค่ะ ได้หลายเติบอันนี้ก็เห็ดขานกยูงหมูใหญ่ค่ะ
เห็ดปวกดอกเดียวก็บ่ได้ทายเด้อพี่น้องโอ้ได้หลาย
เห็ด ปวกดอกเดียวได้หลายเติบอยู่บ่ได้ทาย แล้วก็มีเห็ดลังแหลเนาะเห็ดกอแดงเห็ดร่วมร่วมค่ะมื้อนี้หมานคักคือเก่าค่ะ
แม่น
มายามใดก็แต่หมาน เห็ดละโงกขาวนี่แจ็คพอตเลยหมูใหญ่เป็นหมูเป็น โอ้หลาย สำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เนาะค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชม ลาไปเลยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจในเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์สาวกนิกากระเป๋าสวีทค่ะ ลาไปเลยค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ไปละพี่น้อง